สวัสดีค่ะ ก่อนเข้าชั้นเรียนเรามาเตรียมความพร้อมกันก่อนค่ะ เอาปรบมือห้าครั้ง ปรบให้ดังกว่านี้ ปรบใหม่อีกที ปรบให้ดีกว่าเดิม หัวเราะห้าครั้ง หัวเราะให้ดังกว่านี้ หัวเราะใหม่อีกที หัวเราะให้ดีกว่าเดิม หัวเราะเป็นสระโอ หัวเราะเป็นสระอา หัวเราะเป็นสระไอ หัวเราะเป็นสระอ หัวเราะเป็นสระเอ หัวเราะเป็นสระอิ หัวเราะเป็นสระอี หัวเราะเป็นสระอู หนูๆพร้อมเรียนหรือยัง
พร้อมแล้ว พร้อมแล้ว อุ๊ย ตื่นเต้น อุ๊ย ตื่นเต้น
ก่อนเข้าสู่บทเรียนนะคะ วันนี้ครูมีภาพมาให้เราดูด้วยกันสามภาพค่ะ เดี๋ยวให้เราตอบครูนะคะว่าเป็นภาพอะไร ไม่พูดค่ะ ไม่พูดแล้วตอนนี้ ไม่พูดนะคะ ดูภาพค่ะ หน้าที่เราดูภาพอย่างเดียวค่ะ ภาพที่หนึ่งเป็นภาพอะไรคะ ปั่นจักรยาน ปั่นจักรยาน สีส้มนะคะ ปั่นจักรยาน ที่หนึ่งเป็นภาพปั่นจักรยาน มีเพื่อนบอกว่าครู ครู มีตอเต่าการันต์ด้วย คำว่าจักรยานเนี่ยมันไม่มีตัวการันต์นะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่เป็นจักรยานยนต์ ถ้าเป็นจักรยานยนต์ เราจะใช้ตัวตอเต่าการันต์นะคะ ถ้าเป็นจักรยานยนต์จะเขียนแบบนี้ค่ะ จำไว้นะคะ ถ้าจักรยานไม่มีอะไรการันต์ ถ้าจักรยานยนต์มีตอเต่าการันต์ จำไว้ อันนี้ครูไม่เอานะ เพราะมันเป็นภาพจักรยาน ต่อไปค่ะ ภาพที่สองเป็นภาพอะไรคะ กินผัก ภาพที่สามค่ะ
แปรงฟัน
แปรงฟันรออะไรคะ
รอเรือ
ใช้รอเรือแต่ถ้าแปลงผักใช้อะไรคะ
รอลิง
เยี่ยมมากค่ะทีนี้ดูค่ะคำที่ครูขีดเส้นใต้คำว่าปั่นคำว่ากินคำว่าแปลงเนี่ย
เป็นคำ
คำเหล่านี้เป็นคำกริยา เห็นไหมคะ ปั่น จักรยานกินผักปั่นกินแปลงเป็นคำกริยาวันนี้ครูจะมาสอนเรื่องคำกริยาคำกริยาคือคำที่แสดง
อา
อาการของ
การของคนสัตว์สิ่งขอ
คนสัตว์สิ่งของ
ง
คำกริยามีทั้งหมด2 ชนิด
สองชนิด
ชนิดที่1คืออกรรมกริยาคือกริยาที่ไม่ต้องมีกรรมมารองรับ
คำกริยา ไม่ต้องมีคำมารองรับ
อะแปลว่าไม่นะคะเมื่ออะแปลว่าไม่เมื่อไหร่ที่พูดถึงอกรรมกริยาแสดงว่าไม่ต้องมีกรรมมารองรับนะคะเช่นคำว่า
ป่า
ปั่นนั่ง เดิน
วิ่ง
นอนหายใจสอนกิน ร้องไห้
เฝ้า
เศร้าค่ะเศร้า
โดด
เสียใจกระโดด หัวเราะอะ
ตลก
แกล้งแกล้งเนี้ย แกล้งก็เป็นคำกริยานะคะ ก็เป็นอกรรมกริยาต่อไปชนิดที่2ก็คือสกรรมกริยา
ต้องมีการ
หมายถึง
รองรับ
คำกริยาที่ต้องมีกรรมมารองรับนะคะ
ไป
เช่นคำว่า
ไป
เขียนหนังสือเขียนเป็นคำกริยาทีละคำค่ะทีละคำค่ะครูยกตัวอย่างคำว่าเขียนหนังสืออยู่ เขียนหนังสือคำว่าเขียนเป็นคำกริยาคำว่าหนังสือเป็นกรรมเพราะถูกเขียนต่อไปคำว่า กินลูกชิ้นค่ะเพื่อนบอกว่ากินลูกชิ้นเป็นสกรรมกริยาเพราะมีกรรมมารองรับกินเป็นกริยาลูกชิ้นเป็นกรรมเพราะมันถูกกินต่อไปครูมีเพลงคำกริยาใส่ทำนองเมาคลีล่าสัตว์ให้เราเรารู้จักเพลงเมาคลีล่าสัตว์ไหมคะ รู้จัก ร้องเพลงเมาคลีล่าสัตว์หนึ่งเที่ยวค่ะ
เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์
ด้วย
มันฆ่าวัว มันฆ่าควายเมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์
ร้องด้วย
มันฆ่าวัวมันฆ่าควาย
เก่งมากค่ะปรบมือให้ตัวเองหน่อย ทีนี้ครู จะสอนให้เราร้องเพลงคำกริยาใส่ทำนองเมาคลีล่าสัตว์ ดูนะครูแจกเนื้อเพลงไปแล้ว ทีนี้ร้องไปพร้อมๆกันด้วยเสียงที่เต็มเสียงนะคะหนึ่งสองสาม
ท่องจำกันเถอะท่องจำกันเถอะ คำกริยา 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 คำกริยามาท่องเร็วไวมาท่องเร็วไว คำกริยา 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 ไม่ต้องมีกันไม่ต้องมีกัน
โอ้เก่งค่ะเยี่ยมมากปรบมือให้ตัวเองหน่อยแล้ว เราต้องมีท่าทางประกอบค่ะเต้นประกอบเอาขอตัวแทนค่ะ ขอตัวแทนค่ะ กลุ่มละสองคนนะ มาเลือกคำเอาเองแล้วไป เลือกเอาเองแล้วมายืนเป็นคู่ค่ะ ไม่เถียงไม่คุยเอาได้แล้วยืนเป็นคู่ค่ะ ได้แล้วยืนเป็นคู่ค่ะ เอาได้แล้วยืนเป็นคู่ค่ะ ยืนเป็นคู่ค่ะ นะคะครูจะให้เพื่อนออกมาเต้นนะคะ ให้เราดูส่วนคนที่นั่งร้องเพลงให้เพื่อนเต้นประกอบท่าทางนะคะ โอเคไหมโอเคไหมคะโอเค อ่ะพร้อมไหมพร้อมไหม
พร้อมแล้วพร้อมแล้วอุ้ยตื่นเต้นอุ้ยตื่นเต้น
อ่ะหนึ่งสองสาม
สองน้ำไม่เยอะสองน้ำไม่เยอะ คำกริยา คำกริยา
โอเคปรบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ อาสัตว์ทั้งหลายยังไม่ต้องกลับนะคะ เอากลับตามห้องพักนะคะกลับไป ลงไปกินยาค่ะ ทีนี้สัตว์ทั้งหลายยังไม่ต้องกลับคอกไปอยู่ตรงนู้นก่อนค่ะ กับการนั่งลงค่ะ ต่อไปครูจะให้เราแยก ครูจะให้เราแยก คำ ต่อไปครูจะให้เราแยก คำกริยานะคะว่าคำไหนเป็นอากรรมกริยาคำไหนเป็นสกรรมกริยาสัตว์ไม่ดังค่ะสัตว์ไม่ร้องนะคะไม่น่ารักนะคะเดี๋ยวครูจับเชือกเลย ใครยังร้องอยู่นะคะทีนี้ดูค่ะคำว่าเขียนเขียนเห็นไหมคะไม่ต้องมีอะไรมารองรับไม่มีกรรมแสดงว่าเป็นอะไรคะ เป็นอะไรคะ โอ้เก่งมากอากรรมกริยาต่อไปคำว่านั่งค่ะ อากรรมกริยาหรือสกรรม เป็นอะไรคะตอบพร้อมๆ ตอบพร้อมๆกัน เยี่ยมค่ะไปฝั่งนู้นอากรรมกริยาต่อไปอ่านหนังสือเป็นอากรรมกริยาหรือสกรรมกริยาคะ เยี่ยมค่ะสกรรมกริยาต่อไปค่ะไถนาเป็นอากรรมกริยาหรือสกรรมกริยาคะสกรรมกริยาโอเคเก่งมากถูกต้องค่ะต่อไปคำว่าเดิน อากรรมกริยาคำว่าชอบเธอสกรรมกริยาคำว่าดื่มน้ำสกรรมกริยา คำว่าซื้อปลา โอเคถูกต้องค่ะมาตัวสุดท้ายค่ะตัวอะไร ตัวอะไรคะ แกะหน้าเหมือนแกะไหมคะ ไม่ เหมือนอะไร
วัว
ไม่ว่าเพื่อนไม่เอานะคะอยู่น่ารักอยู่เห็นไหมคะอยู่เหมือนแกะน่ารักเหมือนแกะอันนี้ค่ะคำว่าวิ่งคำว่าวิ่งอากรรมหรือสกรรมคะ โอเคเป็นอากรรมกริยาเอาปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ
ใช่
ไหนๆสัตว์ทั้งหลายก็ออกมาแล้วนะคะก่อนกลับครูให้คิดท่าประจำตัวของสัตว์แต่ละตัวและทำให้เพื่อนดูนะคะโอเคไหม
โอเคครับ
1 2 3ในท่าของสัตว์แต่ละตัว วัวเอาใหม่เริ่มจาก สิงโตมีท่าไหมคะ มีไหม ไม่มี เอาทำพร้อมกันก็ได้1 2 3ท่าไหนก็ได้1 2 3โอเคค่ะไปได้ค่ะปรบมือให้เพื่อนหน่อย12 สเต็ป
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12
โอเคทีนี้ครูแจกแบบฝึกหัดให้เราทำกันแล้วนะคะให้ระดมความคิด นะคะให้แต่ละกลุ่มระดมความคิดทำหาความหมายของคำกริยาและก็แยกคำกริยานะคะแล้วก็ยกตัวอย่างคำกริยามาทั้งสองชนิดค่ะ นะคะครูจะ ให้ตัวแทนแต่ละกลุ่มนะคะสุ่มตัวแทนแต่ละกลุ่มออกมานำเสนอชิ้นงานค่ะทีนี้กลุ่มที่หนึ่งค่ะลุกขึ้นค่ะตบมือให้เพื่อนหน่อย บอกเลยค่ะบอกไปเลยค่ะเร็วๆค่ะ ความหมายของ สวัสดีค่ะหนูชื่อ
สวัสดีค่ะ
ไหว้สวยๆค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงชนันทิดาเสนพินดี
เป็นตัวแทนของกลุ่มที่ เป็นตัวแทนของกลุ่มที่หนึ่งค่ะจะออกมานำเสนอเรื่องคำกริยาบอกเพื่อนค่ะคำกริยามีความหมายว่าอย่างไรคะ
คำที่แสดงอาการของคนสัตว์สิ่งของ
ต่อไปค่ะตัวอย่างคำกริยามีอะไรบ้างคะ
อารมณ์ เศร้า ร้องไห้หัวเราะกินหมูกระทะแต่งหน้าดาวดินสอ
แต่งหน้าด้วยนะคะกินหมูกระทะแสดงว่ากลุ่มที่หนึ่งน่าจะหิวนะคะน่าจะหิวแล้ว กินหมูกระทะใช่ไหมคะ โอเคค่ะปรบมือให้กลุ่มที่หนึ่งหน่อย ต่อไปกลุ่มที่สองค่ะเชิญค่ะ รายงานตัวกับเพื่อนก่อนสวัสดีครับผมชื่ออะไร
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายธีรพัฒน์สุวรรณโชติ
เอาช้าๆค่ะไม่ต้องรีบ ใจเย็นๆค่ะสวัสดีครับผมชื่อเอาไว้ใหม่
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายธีรพัฒน์สุวรรณโชติ
ชื่อเล่นชื่อ
ชื่อเล่นชื่อเติร์ดครับ
ค่ะ อาจจะออกมานำเสนอ เรื่องคำกริยาเป็นตัวแทนของกลุ่มที่สองค่ะคำกริยาหมายความว่าอะไรคะ ฟังเพื่อนค่ะเพื่อนตอบว่าอะไรเพื่อนบอกว่าคำกริยาคือคำที่แสดงอาการ ของคนสัตว์สิ่งของถูกไหมคะ
ถู
ถูกค่ะตัวอย่างของคำกริยาค่ะ
ก กราบวิ่งเดินหัวเราะนอนนั่งกิน
เยี่ยมค่ะกราบวิ่งเดินหัวเราะนอนนั่งกินเต้นตกใจอุ้ยเสียใจ เยอะแยะหัวเราะ5 ครั้ง หัวเราะให้ดังกว่านี้ หัวเราะใหม่อีกที หัวเราะให้ดีกว่าเดิม โอเคทีนี้เรามาสรุปกันนะคะเรื่องคำกริยาคำกริยาหมายถึงคำที่
แสดงอาการของคนสัตว์สิ่งของ
คำกริยามีกี่ชนิด
มีสองชนิด
ชนิดที่หนึ่งคือ
อากรรมกริยา
ชนิดที่สองคือ
สกรรมกริยา
ตัวอย่างคำอกรรมกริยาเช่น
วิ่ง นั่งเดินนอนกิน
กินหัวหน้าบอกว่าตบ
กราบ
คะ กราบค่ะ
เสียใจ
ตีเสียใจร้องไห้
เศร้าเศร้า
เศร้าค่ะ
เตะ
อะไรนะคะ
เตะโต๊ะ
ตีเตะ
ตีงูต่อย
เตะเฉยๆค่ะไม่มีกรรมนะคะนั่งเดินนอนตีเตะหัวเราะร้องไห้เศร้าใจเสียใจวิ่งค่ะไถแบบนี้ไถเฉยๆอ่ะเป็นกรรมแต่ถ้าครูบอกว่าไถนาเป็นสกรรมกริยาทันทีเลยเพราะมีกรรมมารองรับต่อไปให้เรายกตัวอย่างสกรรมกริยามาค่ะ ตัวอย่าง ชอบเธอ
หัวเราะ
ไถนา
หัวเราะ
อะไรคะ อ้าวผูกผมคำว่าผูกเป็นคำกริยาคำว่าผมเป็นกรรมเพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นสกรรมกริยาซื้อปลา
หัวเราะ
หัวเราะไม่ใช่ค่ะ
ไถนา
เขียนหนังสือใช่ค่ะอ่านหนังสือโอเคค่ะอีกคนหนึ่งอีกคนหนึ่ง ครูชี้ไปที่ใครคนนั้นตอบนะคะ
น้ำแข็ง ไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่ค่ะครูบอกว่าสกรรมกริยาฟังครูใหม่ อาบน้ำโอเคค่ะ
ดื่มน้ำ
ดื่มน้ำโอเคเยี่ยมมาก
ซื้อปลา
ซื้อปลาเริ่มซ้ำแล้วนะคะพอแค่นี้ก่อนโอเคปรบมือ3 ครั้ง โอเคหัวเราะเป็นสระโอ หัวเราะเป็นสระอา หัวเราะเป็นสระไอ หัวเราะเป็นสระโอ หัวเราะเป็นสระเอ หัวเราะเป็นสระอี หัวเราะเป็นสระอู โอเคสำหรับคาบนี้ครูก็จบการเรียนการสอนเพียงแค่นี้ค่ะเอาหัวหน้าบอก
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ